พี่กบสวัสดีแม่พัชรินค่ะแม่พัชรินสวัสดีพ่อใหญ่ศรีนะคะ สวัสดีเพื่อนเนมนะคะ อ่าเพื่อนเนมสวัสดีพ่อใหญ่ศรีค่ะ พี่นงนุชสวัสดีบ่าวตาต้านะคะเพื่อน วันนี้ที่เห็นก็คือมีบ่าวตาต้ากับคุณยี่หวานะที่ผ่านเรียวนะคะเพื่อนจินตนาสวัสดียายพัชรินค่ะ พ่อใหญ่วิจิตรสวัสดีพี่กัญญารัตน์นะคะพี่นงนุชสวัสดีพี่แม่เอกัญญาค่ะ คุณอาพี่โชติดาสวัสดีพี่ลำดวนนะคะพี่แววตาสวัสดีมาดามโชติดาค่ะเพื่อนจินตนาสวัสดีคุณนยานินนะคะ พี่ลำดวนสวัสดีเนมนะคะแม่เอสวัสดีน้องนุ้ยค่ะเพื่อนเนมสวัสดีป้าโม่นะคะพี่หมูสวัสดีน้องนุ้ยค่ะคุณครูใจใจสวัสดีน้องนุ้ยนะคะพี่พ่อใหญ่พาขวัญค่ะพี่อิสระสวัสดีค่ะป้าโม่พาขวัญนะคะ พ่อใหญ่ศรีวิจิตรสวัสดีป้าโม่พาขวัญนะคะ โอ้ข้างนอกลมเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านพี่นุ้ย เอแม่เอขออภัยค่ะแม่เอกัญญานะคะ อ่ะพี่กบสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ ลีนั้นสวัสดีพี่อิสระค่ะ แม่พัชรินสวัสดีน้องส้มคนสวยสวัสดีแม่พัชรินค่ะยินดีต้อนกัญญาสวัสดีคุณกัญญารัตน์นะคะ <coughs> สวัสดีทักทายกันได้เลยนะคะทุกคนในห้องนี้ก็คือผ่านไปค่ะผ่าน stream ผ่านเรียวแล้วนะคะ ลูกสาวคุณเดือนน่ารักมากตาบ้องแบวมากเลยพาขวัญค่ะพี่อิสระสวัสดีครับป้าโม่พาขวัญนะคะ อ่ะพ่อใหญ่ศรีวิจิตรสวัสดีป้าโม่พาขวัญนะคะ โอ้ข้างนอกลมเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านพี่นุ้ยชลินสวัสดีน้องนุ้ยปิยพรค่ะ พี่สนิทเห็นพี่บอเห็นค่ะเห็นค่ะเอาพี่สนิท สวัสดีพี่กบคนสวยค่ะสวัสดีน้องส้มคนสวยจากพี่กบนะคะสวัสดีแม่เอกัญญาค่ะสวัสดีค่ะพี่นุ้ยยังอยู่ไหมคะไปเปิดบ้านรอเลยค่ะ ขอให้ปังๆทุกคนนะคะใช่ค่ะขอให้ปังๆทุกคนเลยนะคะขอให้ปังๆทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะยินดีด้วยนะคะคุณยี่หว่าก็ผ่านการตั้งค่าเรียวแล้วนะคะพ่อใหญ่สีน้องเก่งสวัสดีน้องเก่งใครเนาะน้องเก่งยังไม่เห็นนะ นะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทักทายคุณนายานินด้วยนะคะพี่กัญญารัตน์สวัสดีพี่กัลยาค่ะพี่แววตาสวัสดีพี่ลำดวนนะคะ สวัสดีเมาส์มอยอยู่บ้านพี่ตันเพลินเลยอ่ะ บ่าวตาตาสวัสดีแม่พัชรินนะคะคุณยี่หวาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยี่หวานะคะเอาคุณยี่คุณยี่หวาทักทายรอบห้องนะคะพี่อิสระสวัสดีคุณกัญญารัตน์นะคะแม่พัชรินสวัสดีบ่าวตาต้าค่ะบ่าวตาต้าสวัสดีคุณยี่หวานะคะพ่อใหญ่ศรีสวัสดีคุณยี่หวาค่ะ อ่าน้องส้มทานข้าวแล้วยังเนาะทานแล้วค่ะ ส้มทานตำเตี๋ยวค่ะวันนี้ตำเตี๋ยว เสียงพี่แววตาสวัสดีเพื่อนจินตนานะคะพี่ลำดวนสวัสดีป้าโม่พาขวัญนะคะเพื่อนจินตนาสวัสดีพี่แววตาค่ะพี่หมูจันยาสวัสดีพี่ลำดวนนะคะพี่ไพวันค่ะ พี่อิสระสวัสดีค่ะคุณกบนะคะ พี่หมิวอารีนันกำลังรับชมค่ะเดี๋ยวจะเรียกชื่อจริง พี่ลำดวนสวัสดีจ้าแววตานะคะคุณใจใจสวัสดีพี่แววตาด้วยนะคะ เพื่อนจินตนาสวัสดีแม่เอ๋กัลยานะคะ แม่พัชรินสวัสดีคุณนยานินนะคะคุณเดือนค่ะ เรียกคุณเดือนก็ได้นะคะเดี๋ยวส้มเรียกชื่อจริงให้จะได้เปิดการมองเห็นให้เพื่อนด้วยนะคะ ทานข้าวกันหรือยังคะ ใครยังไม่ทานข้าวทานข้าวได้เลยนะคะ แม่พัชรินสวัสดีค่ะคุณยี่หวานะคะ พี่แววตาสวัสดีคุณยี่หวาค่ะพี่กัญญารัตน์สวัสดีพี่อิสระนะคะคุณยี่หวาก็ผ่านการตันนะคะแม่เอกกัลยาสวัสดีค่ะน้องแววตานะคะ พี่อิสระสวัสดีพ่อใหญ่ศรีนะคะ พ่อใหญ่ศรีสวัสดีพี่หนึ่งทุ่มตรงเจอเจอกันนะคะว้าวว้าววันนี้เอาคิวหายไปไหนเนี่ย <laughs> อ่าวันนี้ด้วยความที่อากาศร้อนนะคะคิวจะลบนิดนึงนะคะ <laughs> ตอนนี้พี่ตันก็เหลือเรียวอย่างเดียวค่ะแต่ว่าพี่ตันก็ลงเยอะนะก่อนหน้านั้นพี่นุ้ยปิยพรสวัสดีแม่เอกัญญาค่ะพี่กบภูสนิสาสวัสดีค่ะพี่สนิทนะคะพ่อใหญ่ศรีคุณนุ้ยสวัสดีครับนะคะไม่มีเสียงระยาสวัสดีพี่นงนุชนะคะพี่นงนุชสวัสดีน้องนุ้ยปิยพรค่ะเพื่อนเนมจินตนาสวัสดีน้องอ้อสิริพักน่าจะออกไปแล้วนะ นะคะพี่ลำดวนสุพนีสวัสดีน้องกบค่ะ พี่อารีนันสวัสดียายสุพนีนะคะพี่กบสวัสดีน้องนุ้ยปิยพรค่ะเดี๋ยวส้มอัดคลิปส่งไปให้นะคะทำยังไง ของโปรดเลยจ้าเหมือนส้มเลยส้มก็ชอบกินต้องมีติดตู้เย็นไว้ตลอดเลยนะคะพี่ต้นสวัสดีพี่อิสระครับนะคะพี่นุ้ยสวัสดีค่ะขอให้ปังๆทุกคนเลยค่ะใครที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านผ่านทุกเครื่องมือไปเลยนะคะ มาดามมาดามคุณครูใจใจนะคะนิสาค่ะ แม่เอกกัญญาสวัสดียายสุพรรณีค่ะพี่หมิวอารีนันสวัสดีแม่เอสุพรรณีนะคะ เอแม่เอขออภัยค่ะแม่เอกัญญานะคะ อ่ะพี่กบสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ พี่กบสวัสดีแม่พัชรินค่ะแม่พัชรินสวัสดีพ่อใหญ่ศรีนะคะ คนเดียวเลยส้มตำปูม้าของชอบของเขาเลยแหละ กินคนเดียวเลยอร่อยเลยนะคะแซ่บๆเลยนะคะ อ๋อพี่จันยาสวัสดีพี่นงนุชค่ะพี่ปิย พี่ปิยพรสวัสดีพี่ไพวันค่ะพี่นงนุชสวัสดีพี่ไพวันนะคะน้องอ้อสิริพักอ้อไปก่อนนะพี่กัญญาสวัสดีคุณกัญญารัตน์นะคะ <coughs> สวัสดีทักทายกันได้เลยนะคะทุกคนในห้องนี้ก็คือผ่านไปผ่านค่ะ แม่เอกกัลยาสวัสดีน้องส้มเสียงหายเสียงอย่างหายเสียงหายหรอเสียงไม่ชัดหรอคะทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ป่าตาตาบอกขอบคุณมากๆค่ะพี่ส้มนะคะพี่กบสวัสดีนะคะยินดีด้วยนะยินดีด้วยนะ อ่าวันนี้ตอนกลางวันไลฟ์ไหมพี่ส้มไม่ได้เข้าเลยพอดีเมาส์พี่ส้มสี่สามแล้วคุณยี่หว่า พี่กบสวัสดีน้องอ้อนะคะบ่าวตาตาสวัสดีครับพี่อ้อสิริพักนะคะน้องปูอำไพสวัสดีพี่ส้มสวัสดีน้องปูสวัสดีพ่อใหญ่สีค่ะ แม่เอกกัญญาสวัสดีคุณพ่อเออสวัสดี <coughs> พี่พี่พี่กัญญารัตน์สวัสดีพี่อิสระค่ะแม่พัชรินสวัสดีน้องกบกบคนสวยนะคะคุณยี่หว่าก็ทักทายพี่แววตาแม่เอ๋กัญญานะคะ ยายสุวรรณียายสุพนีสวัสดีน้องหมิวอารีนันท์ค่ะ พี่อิสระสวัสดีแม่พัชรินสวัสดีค่ะคุณยี่หว่านะคะ พี่แววตาสวัสดีคุณยี่หว่าค่ะพี่กัญญารัตน์สวัสดีพี่อิสระนะคะคุณยี่หว่าก็ผ่านการพี่นุ้ยยังอยู่ไหมคะไปเปิดบ้านรอเลยค่ะ ขอให้ปังๆทุกคนนะคะใช่ค่ะขอให้ปังๆทุกคนเลยนะคะขอให้ปังๆทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะแม่พัชรินสวัสดีค่ะคุณยี่หว่านะคะ พี่แววตาสวัสดีคุณยี่หว่าค่ะพี่กัญญารัตน์สวัสดีพี่อิสระนะคะคุณยี่หว่าก็ผ่านการ พี่หมิวอารีนันท์สวัสดีน้องส้มสวัสดีพี่หมิวค่ะพี่นุ้ยปิยพรสวัสดียายสุพนีนะคะพี่กบสวัสดีพี่อิสระค่ะ ยายสุพนีสวัสดีพี่ ผู้หญิงนะคะผู้หญิงเรามีแต่งหน้าแต่งตากันให้สวยงามนิดนึงนะคะเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายกันได้นะคะวันนี้เราก็ค่ะหวานๆเย็นๆหนึ่งจานนะคะ นี่เลยแดงๆหวานๆน่ากินมากเลยนะคะ ก็เข้ากันกับอากาศร้อนๆปิยพรสวัสดีพี่หมิวอารีนันท์ค่ะ หาแว่นไม่เจอเอาแว่นไปถอดไว้ไหนไม่รู้นะคะ นะพี่อิสระสวัสดีครับคุณนงนุชนะคะ อ่าคุณครูใจใจสวัสดีพ่อใหญ่ศรีวิจิตรนะคะบ่าวตาตาสวัสดีพี่อิสระนะคะพี่นงนุชสวัสดีค่ะคุณครูใจใจสวัสดีป้าโม่นะคะอ่าพี่กบสวัสดีแม่เอค่ะคุณครูใจใจสวัสดีน้องอ้อสิริพักนะคะ พี่แววตาสวัสดีคุณครูใจใจค่ะพี่หมูหมูนะคะอ่าพี่กัญญารัตน์สวัสดี พี่กัญญารัตน์สวัสดีพี่นุชนะคะคุณใจใจสวัสดีพี่หมูค่ะพี่นุชสวัสดีน้องเมาส์มอยอยู่บ้านพี่ตันเพลินเลยอ่ะ บ่าวตาตาสวัสดีแม่พัชรินนะคะคุณยี่หวาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยี่หวานะคะเอาคุณยี่หวาได้นะคะเนี่ย พี่สนิทคอมเมนต์ได้นะคะแบบนี้ถือว่าคอมเมนต์ได้นะคะ พี่ต้นเสียงปกตินะได้ยินค่ะ พี่แววตาสวัสดีป้าโม่พาขวัญค่ะน้องอ้อสิริพักทักทายป้าโม่จ้านะคะ อ่ะพ่อใหญ่สี เพื่อนจินตนาสวัสดียายพัชรินค่ะ พ่อใหญ่วิจิตรสวัสดีพี่กัญญารัตน์นะคะพี่นงนุชสวัสดีพี่แม่เอกกัญญาค่ะ คุณสุพนีสวัสดีน้องกบค่ะ พี่อารีนันท์สวัสดียายสุพนีนะคะพี่กบสวัสดีน้องนุ้ยปิยพรค่ะพี่แววตาทักทายเพื่อนกบนะคะคุณยี่หวาทักทายเอาสวัสดีพี่กบค่ะคุณยี่หวาสวัสดีพี่กบนะคะบ่าวตาต้ายินดีด้วยค่ะพี่ยี่หวานะคะ เพื่อนจินตนาสวัสดีพี่โชติดาค่ะ คุณครูใจใจสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาคนสวยล้านวิวนะคะพี่ตุ๊กตาก็ล้านวิวนะคะ พี่นงนุชสวัสดี พี่แววตาบอกว่าสวัสดีพี่เดือนสวัสดีคุณเดือนนยานินด้วยค่ะ